ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ญาติโยมสมัยก่อนก็ได้หยุดทำบาป ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมกัน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาบนโลกก็เพื่อต้องการที่จะขจัดความทุกข์ของมวลมนุษยชาติให้หมดไป ได้ทรงตรัสว่าเหตุหรือว่ารากเหง้าที่ทำให้มนุษย์เราทุกข์กระเสือกกระสนอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามีความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือที่เรียกว่าราคะโทสะโมหะ อันเป็นเหตุหรือว่าเป็นเชื้อที่เรามีตั้งแต่อดีตชาติ ให้เราต้องมาเสวยกรรม ใครมีกิเลสมาก บางทีก็มีเรื่องมีราว ถ้าเรากำหนดไม่รู้ หรือว่าไม่ได้ใส่ใจแล้ว เราก็เป็นไปตามอำนาจกิเลส เช่นเคยทะเลาะกับใครไว้บ้าง เคยมีเจ้ากรรมนายเวรบ้าง หรือบางทีเราก็เจอกับคนที่สร้างบุญด้วยกันมา ให้ทานด้วยกันมา ก็มาเป็นญาติพี่น้อง มามีความรักความเกี่ยวข้องกัน ฉะนั้นกิเลสคือไฟสามกอง ราคะโทสะโมหะเนี่ย มันคอยเป็นเหตุผลักดันชีวิตเราให้มีความทุกข์มีความเดือดร้อน ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านให้เราปล่อยวาง ทำจิตให้เป็นกลาง พุทธเจ้าพยายามทำลายกิเลสเหล่านี้ก็คือราคะโทสะโมหะ ไม่ให้คนเราเป็นทุกข์ ไม่ให้คนเราเดือดร้อน ไม่ให้คนเรามีความกระวนกระวายหรือขวนขวายมากเกินไป ให้เรารู้จักมีความพอดี ให้เรารู้จักทำความดี เราเห็นพระเณรใส่ชุดสีเหลือง สีส้ม สีกรัก ก็ต้องคิดว่านั่นแหละเป็นจุดมุ่งหมาย เป็นธงชัยของพระอรหันต์ของเรา พุทธเจ้าพยายามตัด หรือเชื่อมความรักความสามัคคีให้กับมนุษย์โลก ให้อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ด้วยความเคารพกัน โดยการมีศีลเสมอกัน ที่ไหนมีศีลห้า ที่นั่นก็จะมีความสงบสุข มีความร่มเย็น ที่ไหนมีความกตัญญูกตเวที รู้จักบุญคุณพ่อแม่ รู้จักบุญคุณผู้มีพระคุณ คนนั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะมีความใจเย็น เพราะเป็นคนดีนั่นเอง ฉะนั้นญาติโยมอย่าลืมนะ รักษาศีลห้าไว้ ทำความดีไว้ คิดว่าเพื่อนมนุษย์ที่เกิดมาในโลกเราก็ล้วนแต่ต่างที่มีความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มีความทุกข์เหมือนกัน อยากได้ดีด้วยกัน เกลียดความเดือดร้อนเหมือนกัน ฉะนั้นจึงอยู่ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ชีวิตเราก็จะไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็มีความสุข มีความชื่นใจนะโยมนะ เจริญพร